กลายเป็นประเด็นกลายเป็นดราม่าสองมือติดกันพี่น้องสำหรับศิลปินอันดับหนึ่งพี่ไหมไทยหัวใจศิลป์และกับผู้จัดผู้จ้างเกิดอะไรขึ้นเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าก่อนสิไปหนามาหลังคือเก่าเหมือนเดิมเพื่อคำผาน
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักสู้ผู้สู่คนมื้อนี้มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับแอดมินหน่อยคนเก่าคนเดิม
กับพยาบาลคนโกสุริโยบานทามิตะโกไปหนาโกไปหนาอย่างเดียวพี่น้อง เอ้าเรื่องเล่ามันเป็นจังใดแน่ศิลปินกับผู้จัดว่ากันว่า ถ้าเปรียบไปแล้วคือจังน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าแม่นบ่ล่ะเอ้าแล้วเหตุการณ์นี้พี่น้องก็รู้สึกว่าดูเดือดซะเหลือเกินพี่น้องหลายๆสำนักข่าวก็มีการตีข่าวประโคมข่าวไปไกลแล้วก็สิว่าจังใดล่ะทางด้านผู้จัดเองก็เหมือนกับไม่ได้รับความเป็นธรรมเท่าที่ควรอยากไปออกรายการดังพี่น้องของพี่หนุ่มกรรชัยนั่นก็คือโหนกระแสแต่ว่าก่อนสิไปฮอดอ่าสิมีโหนกระแสบ่หรือบ่มีอันนี้บ่ท่านไปบ่ฮอดดอกเอาที่ว่างานนี้มันเป็นมายังไง
ค่ะ อืม อ่ะเกิดอะไรขึ้นพี่ไหมไทยหัวใจศิลป์ได้ออกมาโพสต์โพสต์แรกเนาะพี่น้องเนาะงานคืนนี้ที่สหัสขันธ์ไม่เล่นนะครับเพิ่นว่าเพราะเจ้าภาพบ่จ่ายเงินเสียเวลาศิลปินอันดับหนึ่งคักไผที่ไปหากะกลับบ้านนอนนะครับอย่าลืมไปทวงเอาเงินค่าบัตรคืนนะครับว่าซั่นอันนี้คือโพสต์แรกในคำผานของมือแรกว่าซั่นเถาะที่ไปทำการแสดงหลังจากนั้นมือต่อมาพี่น้องทางด้านของพี่ไหมไทยหัวใจศิลป์ได้ออกมาโพสต์อีกครั้งหนึ่งงานที่สหัสขันธ์ผู้จัดไปโมเม่บอกว่าที่ยกเลิกงานเพราะผมเมาจากงานแรกเลยบ่สามารถมาขึ้นเวทีได้ขอโทษครับกูบ่ได้เมากูบ่ได้ดื่มมึงบ่จ่ายเงินกูครับอย่าให้ศูนย์ว่าซั่น
อืม ครับ อืม
สืบเนื่องมาจากวันที่สิบหกเมษายนที่ผ่านมาสำหรับพี่ไหมไทยหัวใจศิลป์แลนสองงานนำกัน
ครับ
ซึ่งระยะห่างระหว่างงานแรกกับงานที่สองบ่ไกลกันอยู่จังหวัดเดียวกันแม่นบ่พะยพาน
ครับผมอยู่
งานแรกอยู่
นามนอำเภอนามนกาฬสินธุ์พี่น้องงานที่สองเป็นงานที่สหัสขันธ์อ่ากาฬสินธุ์คือการระยะทางห่างกันประมาณสามสิบสี่ถึงสามสิบห้ากิโลเมตร
นามน ค่ะ อืม โอ้บ่ไกลกันว่าซั่นเถาะเป็นงานไหลสำหรับงานที่สองเนาะเป็นงานไหลสงกรานต์พี่น้องอันนี้คือในส่วนของพี่ไหมไทยหัวใจศิลป์ได้ออกมาโพสต์ซึ่งหลังจากที่
อืม อืม
เอฟ ซี แฟนคลับเห็นโพสต์ของพี่ไหมไทยเรียกว่ามีการเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากพยาผาน
ครับ
ศิลปินอันดับหนึ่งเด้ศิลปินเบอร์หนึ่งแม่นบ่
อืม
อ่าแล้วบัดที่นี้ในส่วนของผู้จัดเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นได้มีการออกมาเคลื่อนไหวคือกันว่าจังใดในส่วนของผู้จัดคือป๋าเฮงผ้ารวยพี่น้องเป็นชาวจังหวัดอุบลราชธานีเพิ่นชี้แจงว่าจังซี่พี่ไหมไทยครับผมขอเคลียร์เรื่องค่าใช้จ่ายบ่ลงโตอ่าบอกว่าผมบ่จ่ายค่าโตในวงเล็บผมจ่ายค่ามัดจำโตพี่ไปแล้ว สามหมื่น บาทนะครับ
อืม
ผมขอกับคนประสานแล้วว่ามือนี้คนมาหน่อยมากครับแค่สองร้ อยสี่สิบ คนเท่านั้น จึงยกเลิกงาน ผมบ่สามารถให้ขึ้นได้ นี่คือข้อเท็จจริง เพราะผู้จัดคำนวณแล้ว คาดหวังผิดพลาด เคสนี้ได้ขอโทษทีมงาน ผ่านผู้รับคิวไปแล้ว และได้คืนเงินกับคนซื้อบัตรทั้งหมดแล้ว อ่า
อืม
ส่วนคนที่บอกว่าผมไปบอกว่าพี่ไหมไทยเมาบ่สามารถขึ้นแสดงได้ อันนี้บ่รู้ว่าพี่ไหมไปเอาคำเว้าแบบนี้มาจากไส ผมบ่เคยเว้า ที่ต้องยกเลิกจริงๆ คือคนมาหน่อยแค่นั้น มีนักข่าวมาสอบถามผมก็บอกไปหมดแล้ว แต่ดูเหมือนจะให้มีดราม่าว่าเมาไม่สามารถขึ้นเวทีได้ แต่ผมโดนด่าอยู่คนเดียวนี่คือในส่วนของผู้จัดงานที่สหัสขันธ์เพิ่นได้มีการออกมาเคลื่อนไหวเนาะพี่น้องเนาะเรียกว่าอ่าจังใดล่ะ
อืม อืม
เอฟ ซี แฟนคลับก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นหลายคนนำกัน แต่ว่าบัดที่นี้เฮาสิขออนุญาตทางด้านของผู้จัดสหัสขันธ์เนาะพี่น้องเนาะนำคลิปวิดีโอของเพิ่นบางช่วงบางตอนมาให้
อืม
เอฟ ซี แฟนคลับ ฟังแล้วก็พิจารณาไปพร้อมๆกัน
ทีนี้โปรแกรมมันเนี่ยมีวันที่สิบหกไหมไทย คือไหมไทยเนี่ยเบื้องต้นเนี่ย เราจ่ายมัดเรามัดจำไว้นานแล้วนะครับนานละสองสามเดือนแล้วนะครับอันนั้นคือคือคือการทำสัญญามัดจำศิลปินนะครับนะฮะ นะครับ ทีนี้ว่าการลงงานผมก็มาเตรียมงานอยู่นี่สิบกว่าวันหมายถึงว่าเกือบยี่สิบวัน นะฮะทั้ง แห่ป้ายโฆษณาทั้งติดป้ายทั้งประชาสัมพันธ์ทุกอย่าง นะฮะ ไฟประดับ เต็นท์แม่ค้านะครับนะฮะเยอะแยะไปหมดเลยเพื่อจะให้เพื่อจะให้งานมันออกมาดีนะครับ ด้วยกระแส กระแสไหมไทยกระแสงานนี้ ซึ่งก็มียอดดูยอดแชร์เยอะมากนะครับ มันต่อไปต่อไปเนี่ยมันก็ทำให้เรารู้สึกว่ามีความมั่นใจมากขึ้นนะครับนะฮะอันนี้เอาเคสไหมไทยก่อน ก่อนจะไป เรื่องราวอื่นๆนะครับเพราะว่าผมต้องอธิบายทีเดียว เดี๋ยวจะเข้าใจว่าผมโกงไหมไทย เพราะว่า พี่แก บอกว่าผมไม่จ่ายค่าตัวศิลปิน ให้ไปตาม เอาบัตรคืน ไม่ต้องตามพี่ไหมไทยไม่ต้องตาม มัดจำผมก็ให้แล้วค่าเสียหายพี่เล่นอยู่ใกล้ๆผมนะครับพี่เล่นอยู่อำเภอนามนนะครับสามสิบกิโลเล่นฟรีเลยของอาจารย์ ชื่อดังนะครับเล่นถึงสองทุ่มเลย อยู่ใกล้ๆที่ผมจะเล่นเนี่ย ผมเนี่ย จะต้องจ่ายเงินส่วนที่เหลือก่อนเล่น นะครับปกติต้องจ่ายก่อนหนึ่งวันใช่ฮะแต่ทีนี้ว่า ผมก็โดนใหม่พัชรีมาวันก่อนเนี่ยโดนไปสามแสนสามขาดทุน นะฮะผมขาดทุนมาวันที่สิบสองที่ผ่านมาเนี่ย ที่เจอพายุที่เกษตรวิสัยเนี่ยนะครับนะฮะผมโดนไปสามแสนสาม นะครับ เล่นและจ่ายหมดทุกบาททุกสตางค์นะครับคือประวัติผมเล่นศิลปินเนี่ยปีที่ผ่านมาเนี่ยหมอลำประมาณ สามสิบกว่างาน สี่สิบงานนะครับผมไม่เคยติดหนี้ใครเลยสักบาทเดียวนะครับผมเคลียร์ได้หมด นะฮะทีมงานผมขาดทุนประมาณ สองถึงสาม ล้านบาทนะครับนะฮะ ทำไม จะต้องมีปัญหากับพี่ไหมไทย คืนเมื่อคืนนี้ นะฮะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรมีปัญหาอย่างเดียวก็คือผมทำงานขนาดนี้ ทั้งกระแสศิลปินขนาดนี้ นะครับมันเป็นไปไม่ได้แค่นั้นเองที่ผมที่ผมรับไม่ได้ในในในความรู้สึกของทีมงานหรือทุกคนที่คาดหวัง ว่า คือไม่ต้องอะไรเลยคนพันหนึ่งต้องมี
นี่คือทางด้านของผู้จัดออกมาชี้แจงบางช่วงบางตอนเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
ซึ่ง เอฟ ซี แฟนคลับส่วนใหญ่ก็คอมเมนต์ไปในทิศทางเดียวกันพี่น้องอืมก็คือสิว่าจังใดล่ะการลงทุนย่อมมีความเสี่ยง
ค่ะ
อ่าก็คือเฮาคิดว่าสิจัดแล้ว เอ่อได้น้อยได้หลายจังใดก็ ก็สิว่าจังใดล่ะก็ต้องจ่ายเพิ่นบ่ เออเพราะว่าเพิ่นก็อืมยอมรับเพราะว่าเพิ่นก็มาแล้ว
ก็ต้องรับว่าซั่นเถาะ ค่ะ
แต่ที่จริงแล้วถ้ามีการพูดคุยกันตกลงกันมันอาจสิบ่ได้เกิดปัญหาแบบนี้แต่ที่แรกก็ได้เนาะพี่น้องเนาะต้องแยกออกเป็นประเด็นเด้อ่าแล้วอีกประเด็นสำคัญอีกอย่างหนึ่ง <coughs> ก็คือ ที่ว่าทางด้านของพี่ไหมไทยเมา อ่าอันนี้ ไผเป็นคนเว้า เท่านั้นล่ะพี่น้องเพราะว่าถ้าถ้าไผเป็นคนเว้าก็ตามเนาะพี่น้องเนาะว่าศิลปินเมามาขึ้นเวทีบ่ได้ทั้งที่มันบ่เป็นความจริงอันนี้ผิดเต็มๆเพราะว่าเพิ่นเสียชื่อเสียงเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าทางด้านผู้จัดก็บอกว่าประโยคประโยคนี้ เพิ่นบ่ได้เว้า เออนี่ล่ะก็คือ สิว่าจังใดล่ะ มันกะ มันก็คิดไปได้หลายทางพี่น้องนั่นล่ะพี่น้องกะ สิว่าจังไดล่ะ เฮาก็รอติดตามมึงผมว่าเรื่องนี้ก็คือสิบ่ทันจบดอกเนาะพี่น้องเอาสำหรับมื้อนี้เฮาสองคนก็สิจากลาเด้บัดนี้เออลาจากพี่น้องไปแต่เพียงส่ำนี้แล้วถ้ามีความคืบหน้าอันใดเฮาก็สิมาเว้าสู่พี่น้องฟังอีกคือเก่าเหมือนเดิมพี่น้องสำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ